กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจนกราบคารวะครูทุกท่านแล้วก็ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้มาส่งการบ้าน แนะนำตัวเองก่อนค่ะชื่ออัญชลีโสภาค่ะชื่อเล่นชื่อแหววนะคะเอ่อตอนนี้ก็จะเป็นนักศึกษา วชรด้วยนะคะแล้วก็ นักศึกษา อริยปัญญาตรีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ ก็ส่งการบ้านนะคะส่งการบ้านเรื่อง เอ่อการโดนพิษจากแมลงพ่นพิษใส่นะคะ ก็เหตุการณ์เกิดเมื่อวันที่สามเมษายนนะคะคุณรู้ก็ไปโดนแมลงพ่นพิษใส่นะคะ อาการของเขาจะมีรอยไหม้นะคะซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นแมลงค่ะคุณรู้ก็ก็จะมีรอยไหม้นะคะก็จะเอามือไปลูบๆไปล้างเขาออกเขาก็ไม่ยอมออกค่ะแล้วก็ในขณะนั้นเขาไม่มีอาการอะไรเลยอะค่ะแล้วก็พอผ่านไปได้วันหนึ่งมันเริ่มมีอาการคันเริ่มมีอาการคันแล้วก็ไปเกาอะค่ะแล้วก็จะมีจะมีอ่าหนังนะคะผิวหนังเรามันก็ถลอกออกมานะคะแล้วก็ก็วางใจนะคะก็เออจะเกิดอะไรขึ้นอีกนออะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะแค่นั้นนะคะแล้วก็ รักษาก็จะดื่มน้ำสมุนไพรด้วยแล้วก็จะดีท็อกด้วยทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรจนจนมาถึงช่วงสงกรานต์นะคะ ช่วงสงกรานต์ก็จะมีการทำบุญเยอะอะค่ะทำบุญติดต่อกันหลายวันนะคะก็จะทำอาหารทำอาหารทั้งอาหารแบบชาวโลกแล้วก็ตัวเองก็ ตัวเองไม่ทานตัวนั้นแล้วก็เลยก็เลยมีความคิดอยากจะเหนี่ยวนำให้คนอื่นมาทานอาหาร ลดเนื้อสัตว์กับเราด้วยก็จะไปเอาโปรตีนเกษตรนะคะมาปรุงอาหารนะคะ ก็ไปเอามาก็เนื่องจากตัวเองอ่ะไม่ได้ทานตัวนั้นมานานแล้วพอเราทำไปแล้วก็เราก็ทานไปด้วยอะค่ะแล้วก็ทานอาหารที่เป็นโปรตีนเกษตรไปด้วยนะคะ ก็ มันก็เริ่มมีอาการคันเริ่มมีอาการอ่า เริ่มมีอาการหนักขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วแล้วที่หนักเลยที่ที่หนักมากเลยคือวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่อันนี้คือ เราทำเราทำของหวานด้วยอะค่ะทำทำบวชมันนะคะแล้วก็เราก็อยากให้มันออกมาหน้าตาดีอะค่ะก็จะใส่ถั่วแดงไปด้วยถั่วแดงแล้วก็ถั่วดำด้วย แล้วก็ อ่าจะมีกะทิด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ เพื่อนบ้านเขาว่าทำบุญเขามีขนุนเขาก็เอาขนุนสุกมาอีกค่ะเขาเอาขนุนสุกมาให้แล้วก็เอามาฉีกขนุนใส่ด้วยทั้งหมดในนั้นมันจะเป็นรีดร้อนแล้วทีนี้ด้วยด้วยที่ว่าเราไม่ได้ทานนานนะคะครูพอเราไปเพลไปไปเพลไปจัดให้พระเสร็จอะไรเสร็จ หลังจากนั้นเราก็ทานไปชามหนึ่งค่ะ ทานไปชามหนึ่งพอตกมาตอนเย็นตกมาตอนเย็นมันเหลือนะคะครูมันเหลือ มันก็อดไม่ได้อีกค่ะคุณรู้มันก็ทานไปอีกทานไปอีกแล้วทีนี้ อ่าช่วงประมาณห้าโมง ช่วงประมาณห้าโมงเย็นเราไปทำธุระ เราทานประมาณสี่โมงอะค่ะสี่โมงเย็น ตอนห้าโมงเย็นเราไปทำธุระพอประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะทุ่มหนึ่งมันก็ออกอาการเลยค่ะออกอาการคันมากๆเลยมันร้อนมันรู้สึกร้อนรู้สึกคันมากนะคะก็เลยไปไปเก็บเอาใบย่านางนะคะเอาใบย่านางมาปั่นมาอะไรทานก็ อาการมันก็ทุเลาได้นิดนึงอะค่ะ ก็ คิดในใจก็คิดเลยค่ะว่า อ่า เรายังไม่ได้ทำอะไรอีกยาเก้าเม็ดที่เราไม่ยอมทำแล้วทีนี้มันก็เลยผุดขึ้นมาว่ากลัวซากลัวซาเราไม่ยังเรายังไม่เคยยอมทำนะคะเพราะว่ากลัวเห็นเห็นที่ว่าภาพที่ออกมาก็เลยกลัวค่ะคุณรู้ไม่กล้าทำก็คิดนะคะว่าจะทำยังไงทำไมจะกล้าทำก็ก็ปรึกษาหมู่มิตรนะคะขอกำลังใจจากกลุ่มของวชชด้วยแล้วก็จากจากพี่เลี้ยงด้วยจากอ่า จากพี่นกเรือนแก้วด้วยนะคะส่งไปส่งไปขอกำลังใจเพราะว่าตัวเองไม่กล้าทำนะคะคุณรู้แล้วก็พอตัดสินใจทำก็ทีแรกว่าจะไปไปหาอ่า ว่าจะเดินทางไปหา พี่บัญญาบัญญาเรือนจันทร์นะคะก็จะรบกวนให้ท่านช่วยนะคะช่วยกัวซาเพราะว่าไม่มั่นใจไม่กล้าทำเองนะคะผลสุดท้ายติดต่อ ติดต่อท่านไม่ได้ติดต่อท่านไม่ได้ก็เลยตัดสินใจไปให้น้ากัวซาให้นะคะพอน้าเห็นอาการทั้งแม่ทั้งน้าทั้งพ่อทั้งอะไรเขาก็ไล่ให้ไปหาหมอนะคะเพราะว่าอาการอาการถ้าเกิดว่าเราไปหาคุณหมอตอนนั้นที่ประเมินตัวเองนะคะ คุณหมอจะบอกว่าอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะเพราะว่ามันมันไม่ได้เป็นแค่ตุ่มตรงนั้นนะคะคุณรู้ มันผุพองออกมาแล้วมันลามไปที่อื่นค่ะมันลามไปที่อื่นตรงตำแหน่งอื่นๆมันก็จะมีอาการคันด้วยแล้วก็จะมีตุ่มขึ้นมานะคะเป็นตุ่มผุพองเป็นหนองด้วยนะคะก็แต่ตัวเองก็วางใจนะคะก็ยังดันทุลังตรงนี้อยู่ก็ให้คุณน้ากัวซาให้นะคะแล้วก็ใช้การดีท็อกด้วยก็ได้ใช้ยา ได้ใช้ยาเก้าเม็ดที่สมบูรณ์แบบก็ครั้งนี้ค่ะคุณรู้ แล้วก็อาการก็โอเคพอพอเราทำไป อ่ากัวซาไปได้ กัวซาไปได้วันที่สองนะคะ ก็เริ่มอาการดีขึ้นเริ่มอาการดีขึ้นนิดนึงนะคะแต่ก็มันก็ยังไม่มันก็ยังไม่คลายเยอะนะคะครูรู้ก็เลยก็เลยเข้าไปที่ห้องสายด่วนก็ปรึกษาปรึกษาท่านก็เออให้วางใจให้ทำใจว่าเราเร่งผลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันมันผ่านมาจากครึ่งเดือนแล้วอะค่ะก็อาการมันยังไม่หายก็การงานเราอะไรเรามันก็สะดุดไปนะคะคุณรู้ เราก็มัวมากังวลกับอาการเจ็บป่วยของเรานะคะก็ได้ปัญญาจากตรงนั้นก็มาทำใจนะคะก็มาทำใจมา มามาฝึกมาฝึกการทำใจแล้วก็เราเร่งผลไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะก็อาการก็ดีขึ้นมา ดีขึ้นมาได้ ระดับหนึ่งอะค่ะคุณรู้ก็ผ่านไปได้ พออาการดีขึ้นมาประมาณสองวันประมาณสองวันแล้วทีนี้เราก็ไปรับพิษอาหารอาหารริดร้อนเข้ามาอีกนิดเดียวเองค่ะคุณรู้ เราเราล่าสุดล่าสุดเมื่อสามวันที่แล้วอะค่ะเมื่อสามวันที่แล้วก็ลูกชายลูกชายเขาอยากกินอ่าราดหน้าค่ะ เขาอยากจะทานราดหน้าก็เลยเขาเห็นเส้นแล้วเขาอยากทานราดหน้าก็เลยแม่อยากทานราดหน้า เพราะว่าปกติตอนนี้ที่ทำราดหน้าก็จะทำก็จะทำอ่าไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะคุณรู้ก็จะเน้นไปทางเห็ดหอมค่ะจะใช้เห็ดหอมแทนเนื้อสัตว์พอพอเราเอาเห็ดหอมไปแช่นะคะเอาเห็ดหอมไปแช่แล้ว มันนิ่มแล้วเราก็มาหั่นจังหวะที่เราไปไปไปบีบน้ำเห็ดหอมออกนะคะคุณรู้ เราไปบีบน้ำเห็ดหอมออกเพื่อที่เอามาหั่นพอเราบีบน้ำเสร็จก็ประมาณสักห้านาทีคุณรู้มันก็เริ่มคันขึ้นมาอีกค่ะคันมือคันแผลที่ว่ามันยังไม่ดีอะค่ะตุ่มพุพองที่มันมันยังมีอาการอยู่อะค่ะมันก็เริ่มคันมาอีกอะค่ะก็ตรงนี้ก็ได้ล้างกันเยอะเหมือนกันค่ะทั้งดีท็อกทั้งกัวซาทั้งอะไรสารพัดอย่างเหมือนเหมือนเดิมค่ะก็ตอนนี้ก็มันก็เหลือ มันก็เหลือหลังมาก็เพิ่งจะดีขึ้นมาได้สองวันนี้ค่ะคุณรู้ก็ใช้การวางใจด้วยแล้วก็ ในใจก็คิดว่ามันมันนานไปแล้วนะมันอะไรแล้วเราก็สำนึกไปนะคะคิดสำนึกไปว่าเออบริเวณที่มันเป็นมันเกิดจากอะไรจะจะจะเป็นตรงตรง ตรงขานะคะตรงหน้าแข้ง ที่เขาระบายพิษอยู่อะค่ะที่เขาจะมักมักมีตุ่มขึ้นมาเวลาที่ อ่า เวลาที่เรารับอาหารที่ไม่ถูกนะคะแล้วก็จะมีตรงบริเวณรอบสะดือแล้วก็ใต้จะเป็นใต้ราวนมค่ะคุณรู้ก็จะเป็นสามจุดนี้ค่ะที่เป็นหนัก ที่เป็นหนักเวลาที่เรารับพิษมาแล้วก็วางใจว่าเออเราไปทำคิดไปว่าเราไปทำอะไรมาอย่างเช่นอ่าชอบนักใช่ไหมกินอ่า กินไส้หมูค่ะคุณรู้ กินไส้หมูชอบกินไส้หมูกินหัวใจหมูกินปอดหมูกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะกินพวกเครื่องในเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็นึกไปแล้วขออโหสิกรรมเขาอะไรเขามันก็ยังไม่คลายค่ะคุณรู้มันก็ยังเออยังติดติดขัดขัดอยู่เราก็นึกไม่ได้อะค่ะก็เมื่อเมื่อสองวันที่แล้วเมื่อสองวันที่แล้วก็นึกขึ้นได้เออเคยเคยมีน้านะคะน้าที่เขาเป็นอาการอย่างนี้ค่ะเขาเป็นอาการเรื้อรังเป็นอาการเรื้อรังก็ชาวบ้านก็จะว่าเป็นกลากเป็นเกลื้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นโรคที่น่ารังเกียจแล้วในขณะนั้นที่เรายังเป็นเด็กอยู่เราก็ไปรังเกียจท่านด้วยเหมือนกันค่ะเราก็ไปรังเกียจท่านด้วยก็นึกตรงนี้ขึ้นมาได้อะค่ะคุณ อ่าเราไปรังเกียจท่านเราไปอ่า ว่าท่านอุ้ยสกปรกเนาะอะไรงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีจะมี พี่รุ่นพี่ที่อยู่ หมู่บ้านข้างๆค่ะอันนี้เขาจะเป็นโรคประจำตัวเขานะของคุณรู้เขาเป็นโรคประจำตัวเขาแล้วก็เราก็ไปรังเกียจเขาเหมือนกันแต่ล่าสุดคือ ของพี่นี้เราจะมีจิตเมตตาค่ะโหว่าเออทำไมเขามีเคราะห์กรรมอะไรนักหนาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาอยู่ได้ประมาณสามสิบกว่าปีเขาก็เสียชีวิตเขาเป็นตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะครูรู้คนคนนี้ค่ะก็เราก็มาสำนึกได้ตรงนี้หรือว่าจะเป็นตรงนี้ที่เราไปเพ่งโทษเขาเราไปเราไปรังเกียจเขาอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาทำใจวางใจได้อาการของเราก็เลยเพิ่งจะดีขึ้นนะคะครู ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ อาการของโรคยังไม่สำคัญเท่า ใจไร้ทุกข์ของเรานะคะตอนนี้เรามี มีปัญญาพาตัวเองพ้นทุกข์จากอาการทางกายได้ด้วยการปฏิบัติที่ใจด้วย ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะ ช่วงเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะ โดยเฉพาะที่มันเรื้อรังอะค่ะ แต่เรายังทำอะไรได้หลายๆอย่าง แต่มันไม่หายสักทีอะค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ฝึกฝนจิตวิญญาณมากเลยค่ะ หนึ่งก็คือ โอ้ใจร้อนอะมันมีอยู่แล้ว ทำยังไงให้ แต่มันไม่ใช่โรคร้ายแรงไง แต่มันเป็นการฝึก เป็นแบบฝึกหัดที่ดีในการฝึกเรื่องใจร้อนเรื่อง แล้วเมื่อมันไม่มาไม่ไปเนี่ย เราก็จะมีโอกาสต้องมาสำนึกหาที่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันไปทำอะไรมา แล้วมันจะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ พอเราไปยิ่งเรา พอเราไปเจอเหตุการณ์ที่เราเคยทำมาจริงๆเนี่ยค่ะ ความเชื่อชัดเรื่องกรรมมันก็จะชัดมากขึ้น และความเพ่งโทษถือสาดูถูกคนอื่นที่เป็นอุปกิเลสสิบหกทั้งหลายแหละที่เราฟังมาเนี่ยค่ะ โอ้เราเคยทำอะไรพวกนี้มาขนาดนี้ เราก็จะระมัดระวังยิ่งขึ้นค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ต้องน่าแสดงความยินดีนะคะ ที่เราเจอเหตุการณ์นี้ แล้วเราได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ค่ะ ในการพัฒนาจิตวิญญาณตนเองอะค่ะ บางท่านก็ผ่านเลยไป แล้วก็จำได้แค่ว่าฉันเคยทุกข์ทรมานแค่นั้น แต่เรามีโอกาสที่ดีกว่านั้นในการที่ใช้เหตุการณ์นี้ค่ะ ทำให้เราเจริญขึ้นดีขึ้นค่ะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ที่ได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ค่ะ